สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่เอ๋นะครับจากช่อง Bangkok Auto Salon นะครับวันนี้พี่เอ๋จะพาทุกท่านมาชมกับคลิปตัดสินใจซื้อว่าเราจะซื้อ Toyota Fortuner Commander ดีไหม ซึ่งบอกเลยว่ารถคันนี้นะครับผลิตออกมาเพียงแค่ 1,000 คันเท่านั้น และคันข้างๆครับนั่นคือตัว 2.4G คลิปนี้จะพาทุกท่านไปชมอย่างละเอียดว่า 2 รุ่นนี้ต่างไง และเราจะซื้อรุ่นไหนกัน ครับคลิปนี้นะฮะตอนต้นเลยบอกเลยว่าถ้าดูจบ 3 นาทีนี้ ถ้าชอบเดินไปซื้อไปขึ้นโชว์รูมเลยนะฮะอ่ะเรามาบอกเลยว่าทำไมถึงจะต้องซื้อเจ้า Toyota Fortuner Commander นะฮะแน่นอนครับในรุ่นเครื่องยนต์ 2.4 เนี่ยจะมี line up อยู่ 3 รุ่นนะครับคือ 2.4G นะครับคันสีดำที่อยู่ข้างๆพี่เอ๋และตัว 2.4V และ 2.4V ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับโดยราคาเจ้า G เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่นะครับ1ล้านนะครับ351,000 บาท และรุ่นที่ยอดนิยมที่คนซื้อเยอะที่สุดนั่นคือ 2.4V นะครับอยู่ที่ 1,466,000 บาทนะครับและต่อไปเป็นตัวท็อปเครื่องยนต์ 2.4 นั่นคือ 2.4V ขับเคลื่อน 4 ล้ออยู่ที่ 1,536,000 บาท และอะไร Toyota ออกรุ่นพิเศษออกมา นั่นคือ Toyota Fortuner Commander ครับ ราคาอยู่ที่ 1,505,000 บาทเท่านั้น และส่วนต่างจากรุ่น V อยู่ที่ 39,000 แน่นอนครับ 39,000 เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ และทำไมเราถึงต้องซื้อรุ่นนี้ไม่เอา V และเรามาซื้อรุ่นนี้ดีกว่า เพราะรุ่นนี้ให้ระบบความปลอดภัยมาแน่นอนครับ กล้องรอบคัน 360 องศา มีกล้องหน้ารอบคันเลย และยังมีระบบ Blind Spot Monitor และที่สำคัญมี RCTA นั่นคือ Rear Cross Traffic Alert นะครับ มาเตือนให้ตอนที่เราถอยหลังนะฮะ แน่นอนครับแค่ 3 อย่างนี้นะฮะ โคตรคุ้ม 39,000 ผมจ่าย และที่สำคัญรุ่นนี้มีการตกแต่งกระจังหน้าดำให้ของดำมาเพียบ และมีแค่ 2 สีคือขาวนะครับ หลังคาดำและแดงหลังคาดำเป็น two-tone นะครับบอกเลยแค่นี้ก็ว้าว ที่สำคัญที่น่าว้าวกว่าแน่นอนครับ ในรุ่น 2.4 แต่ก่อนเนี่ยไอ้3รุ่นที่บอกมาเนี่ยแค่ล้อขอบ 18 แต่รุ่นนี้ครับให้มาขนาด 20 นิ้ว และลายครับเหมือนกับเจ้ารุ่นพี่ใหญ่นั่นคือตัว Fortuner Legender ยังไม่หมดยังมีภายในครับ ภายในมากับของดำนะครับ แดงนะมาให้ตกแต่งเพิ่มความหรูหราเพิ่มความพรีเมียม แน่นอนครับ ที่บอกกล่าวทั้งหมดเนี่ยเราไม่สามารถจะไปหาซื้อเพิ่มได้เลยนะครับเราจะต้องซื้อเขาแค่นั้น ตัวช่วงล่างของเจ้าตัว Fortuner นะครับ Commander เนี่ยมีการปรับจูนใหม่นะครับถ้าเรามองก้มไปเนี่ยเราจะเห็นนะครับมีสปริงสีแดงมาให้ทั้งคู่หน้าและคู่หลังและแน่นอนเขาบอกว่ามันนุ่มนวลขึ้นแต่นุ่มนวลขนาดไหนพี่เอกยังตอบไม่ได้เพราะยังไม่มีรถให้เราลองขับนะครับเอาไว้เดี๋ยวเรามีโอกาสขับเดี๋ยวเราไปลองกันดูครับ ใครที่ดูและฟังตอนนี้ที่พี่เอ๋เล่ามาขนาดนี้แล้วจากที่บอกแล้วเพิ่มมามันคุ้มไหมถ้าคุ้มไปซื้อเลยครับแต่ถ้าดูแล้วยังติดแหมยังแบบข้องใจหลังจากตอนนี้เตรียมตัวดูยาวๆไปชมกันครับ ครับหลังจากที่พี่เอ๋สรุปไปตอนต้นนะดูแล้วนะชอบก็ชอบซื้อเลยนะครับแต่ถ้าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมอ่ะพี่เอ๋พาทุกคนมาดูนะครับแน่นอนครับด้านหน้าเนี่ยที่ทุกคนเห็นเนี่ย จะดูเหมือนกับเจ้า Fortuner ปกติไม่ดูแล้วแบบแตกต่างอะไรเลยแต่สิ่งสำคัญที่เราเห็นนะครับในตัว Commander ที่ให้มานอกจากที่บอกแล้วว่าของดำนะฮะกระจังหน้าดำคิ้วนะครับเป็นสีดำนะครับไล่ลงมาด้านล่างครับชุดแต่งกันชนด้านล่างก็มาพร้อมสีดำนะฮะดูแล้วเป็นยังไงบ้างแต่ถ้าเรามองที่ไฟนะครับตัวไฟเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นแบบ bi-beam LED นะครับก็จะเป็นไฟ LED แน่นอนครับไฟอันนี้มีมาตั้งแต่ตัว 2.4G นะครับไม่ได้แตกต่างนะครับไอ้ไฟเนี่ยทั้งหมดเนี่ยยังเหมือนเดิมนะครับอย่างแรกที่หน้าตาที่แตกต่างไปนั่นคือกระจังหน้าคิ้วและตัวชุดแต่งกันชนด้านล่างนะครับที่แตกต่างกันและอย่างที่บอกครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานั่นคือกล้องหน้าครับเขามีกล้อง360องศานะฮะพอมี360องศาแน่นอนข้างหน้าก็ต้องมีกล้องนะมาอย่างรุ่นพี่ Legender เลยนะครับไล่มาด้านข้างต่อเลยแล้วกันนะครับด้านข้างเนี่ยก็จะมาด้วยล้ออย่างที่บอกครับขนาด20 นิ้วนะครับ265 50 R20 ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยในรุ่น 2.4G เนี่ยจะมาเพียงแค่ล้อ 18 นิ้ว 265 60 R18 นะครับเราจะมาด้วยพร้อมกับลายล้อนะครับเหมือนกันเลยกับตัวรุ่นพี่ Legender นะครับและแน่นอนครับของดำอีกอย่างหนึ่งนั่นคือบันไดข้างนะครับบันไดข้างมากับสีดำด้วยนะฮะนี่ นะฮะถ้าเป็นตัวปกติเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสีอะไรนะครับและที่สำคัญครับกระจกมองข้างสีดำนะฮะพร้อมกับตัวกล้องนะครับ360ด้านล่างอีกอันหนึ่งนะครับและแน่นอนครับเราไล่มาดูด้านข้างครับ เราจะเห็นตัวโลโก้นะฮะ ตัว blind spot จะอยู่ด้านข้างด้านนี้นะฮะเดี๋ยวเราให้ดูภาพชัดๆอีกทีนึงนะครับมีไฟเลี้ยวด้วยนะครับอ่ะไล่มาทางด้านหลังเลยครับเพราะรุ่นนี้นะมีตรงนี้แหละที่แตกต่างนะครับมาด้านหลังครับ จุดเด่นจุดขายของเขาคือแบตที่เขียนคำว่า Commander นี่มาเลยนะฮะและแน่นอนครับคิ้วนะครับสีดำนี่เขียนคำว่า Fortuner เดี๋ยวเราไปเทียบกับ 2.4G ว่าแตกต่างกันยังไงนะครับและตัวด้านบนนะครับที่บอกว่าเป็นสี two-tone นะฮะแก๊ปหลังสีดำและตัวไอเสาวิทยุแบบ shark fin นะครับก็มาสีดำอยู่ด้านบนเหมือนกันอันนี้จะเหมือนกันนะใน 2.4 ทุกรุ่นย่อยนะครับไล่มาด้านล่างครับจะเห็นอะไรจากคิ้วพี่เอ๋มองเห็นกล้องครับมีกล้องด้านหลังอีกนะครับ มาดูด้านล่างนะครับสิ่งที่แตกต่างอย่างที่บอกครับนั่นมีตัวเซ็นเซอร์นะครับ4จุดนะครับ1 2 3 4เอาไว้เป็นเตือนตอนที่เราถอยหลังครับ Rear Cross Traffic Alert นั่นเองนะฮะอ่ะเราไปดูภายในกันต่อครับ แน่นอนครับอย่างที่บอกครับเขามีการตกแต่งเพิ่มความหรูหราเข้าไปจากตัวปกติมากมายนะครับมากับหนังสีดำและมีการเลือกใช้สลับแซมหนังสีจริงๆจะออกว่าแดงๆไหมออกเป็นเลือดหมูแล้วกันนะครับสลับเข้าไปนะครับและเบาะคู่หน้านะครับเป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้าทั้งคู่เลยนะฮะนี่ดูการเดินด้ายนะครับมีเดิน stitching ด้ายสีแดงด้วยนะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัยมีเดินด้ายสีแดงนะฮะสลับกันอันนี้เพิ่มความหรูอ่ะเดี๋ยวงั้นพี่เอกเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเราเข้ามาอยู่ภายในอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ก่อนขึ้นเบาะนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้ทั้งคู่นะฮะทั้งข้างคนขับนะครับอันนี้และตัวคนขับแน่นอนครับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์แค่ 2.4 ลิตรนะครับความสะดวกสบายที่ให้มาถามว่าให้ครบครันเท่ากับ Legender ไหมมันก็มีบางอย่างที่อาจจะขาดไปนะฮะแต่แน่นอนครับตรงกลางเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกับตัว Fortuner Legender อยู่แล้วจอนะครับมาไซส์ขนาด 8 นิ้วนะครับเรามาดูในจอของ Fortuner นะครับ Commander เนี่ยพี่เอกกำลังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหน้า interface มันเปลี่ยนไปเปล่าหน้าเดิมๆมันจะเป็นแบบสีแบบขาวๆแล้วก็เส้นน้ำเงินน้ำเงินแต่ดูครับอันนี้จะมีแบบเป็นสีแดงหรือเลือกได้นะอันนี้ไม่รู้นะฮะยังไม่ได้มีเวลาได้ลองเล่นกับเขาแต่น่าจะเลือกได้ดูจากตรงนี้แน่นอนครับจอ 8 นิ้วที่สำคัญตัว Commander เนี่ยมีการที่บอกแล้วใช่ไหมครับมี Panoramic View Monitor นะครับเรามาดูกันก็คือกล้อง 360 องศานั่นแหละนะฮะนี่กดปุ่มกดอย่างที่บอกนะฮะเราจะเห็นอะไรรอบคันครับ นี่ด้านหน้าฮะด้านหน้า เราสามารถเลือกได้จิ้มได้ไหมจิ้มอะไรได้บ้างอ่ะ จิ้มไม่ได้จิ้มแล้วไง นะ เนี่ยให้เห็นอ่ะเดี๋ยวดูถอยหลังกัน ถอยหลัง เป็นข้างหลังพร้อมมีเส้นนะครับมีเสียงเตือนให้นี่ด้านหลัง ตรงนี้เลือกได้อย่างเงี้ยกดคลิกอันนี้จะเป็นจอหลังเต็มๆเลยนะครับว่าเห็นอะไรบ้าง นี่นะครับ พี่เอ๋เข้าโหมด P เดี๋ยวเราลองดูโหมดเดินหน้าก่อน เดินหน้าเดินหน้าจะเห็นอย่างนี้แต่มุมเนี่ยมุมได้แบบนี้เองนะ คลิกอะไรไม่ได้ตรงนี้ นะครับเนี่ยอันนี้เป็นเลือกมุมนี้แล้วนี่คือจากกระจังหน้าเราจะเห็นตัว 2.4G อยู่เนี่ยทางขวามือนะครับเราจะเห็นจากกล้องเดี๋ยวพี่เอ๋ลองเปิดประตูภาพไปเห็นไหม เนี่ยกล้องนะฮะ จะเห็นการขยับได้ อ่ะโอเคครับ ไล่ลงมาแอร์เป็นแบบออโต้นะครับสามารถปรับซ้ายขวาแต่ด้านหลังไม่นะด้านหลังต้องปรับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังอีกทีด้านหลังก็ปรับเองด้านหลังนะฮะแต่ด้านหน้าเนี่ยเบาะสามารถแยกปรับซ้ายขวาได้นะครับและตัวพวงมาลัยนะครับในรุ่น Commander นี้มี Paddle Shift ให้บวกลบอยู่บนมือนะครับตรงพวงมาลัยนะครับก็มีตัวปรับฟังก์ชันอยู่ทั้งซ้ายขวาปกติเลยนะครับรับสายนะครับอยู่ทางด้านซ้ายนะครับและแน่นอนการเลือกเมนูนะฮะอยู่ทางด้านขวานะครับและแน่นอนอีกอย่างหนึ่ง มีระบบ Cruise Control มาให้อยู่ทางด้านล่างนะครับสามารถที่จะตั้งตรงนี้ได้อยู่ที่ตรงปลายนิ้วด้านล่างเลยนะครับที่สำคัญครับในตัวของตัว Fortuner Commander เนี่ยมีปุ่มสวิตช์มาให้นะฮะตัว Parking เนี่ยนะครับกดปุ่มได้และแน่นอนครับกล้องครับกดดูกล้องตรงนี้นะฮะและเปิดฝาท้ายอัตโนมัตินะฮะตรงนี้ นี่เกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะฮะมีแต่แน่นอนอย่างที่บอกนะครับตัว 2.4 ไม่ว่าจะ G จะ V หรือ Commander เนี้ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อตรงคอนโซลตรงกลางตรงนี้เลยไม่มีปุ่มหรือมีปุ่มฟังก์ชันในการปรับโหมดขับเคลื่อน4ล้อให้นะฮะอันนี้ไม่มีเราต้องไปซื้อ 2.4V ขับเคลื่อน4ล้อแทนนะฮะอ่ะแน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับคือโหมดนะครับนั่นคือโหมด Eco นะครับโหมด Power นะครับที่จะมีสามารถเลือกได้นะครับตรงกดปุ่มเท่านี้นะอันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของประจำของ Toyota และทุกรุ่นจะมีโหมดอันนี้ให้นะครับก็กดใช้ได้ดีอันนี้บอกไว้เลยแล้วก็มีตัวตัด traction off ให้นะครับ เรามาหากันดีกว่าว่าเรามี ที่เสียบ USB กี่อันด้านหน้ามี1นะครับแล้วก็มี AC 12 โวลต์อยู่อีก1นะครับนอกนั้นไม่มีนะฮะ มีช่องวางมือถือ นะแต่มันไม่ได้เป็นไวเลสนะแค่วางได้นะครับแหมไม่มีให้เสียดาย 1.5 ล้านแล้วนะฮะอ่ะที่สำคัญอีกอันเกือบลืมในรุ่นนี้จะแตกต่างจากในรุ่น G ปกตินั่นคือเขาให้ระบบนะฮะ กระจกตัดแสงอัตโนมัติมาให้นี่นะปิด on off นะอ่ะโอเคมีให้นะครับข้างบนมีอะไร ช่องวางแว่นตานะฮะปุ่มเปิดไฟนี่เป็นแบบนี้ นี่ นะครับเป็นไฟ LED สีขาวสวยงามนะฮะนี่มาให้ โอเค Commander เป็นไงบ้าง Commander ให้มาไม่มีเอ้ามีไฟ นี่ ข้างๆล่ะ มีเหมือนกัน สุดยอดอันนี้ยกนิ้วให้อ่ะแต่ต้องปิดนะ ปึ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับ มาดูข้างหลังกันบ้างนะครับแตกต่างกันไหมแน่นอนครับสิ่งที่เราบอกนะฮะนั่นคือการตกแต่งที่มันดูหรูหราขึ้นนะครับนี่การเดินด้ายสีแดงตะเข็บสีแดงมาให้นะครับที่เท้าแขนมีให้เหมือนเดิมนะครับอ่ะปิดประตูซะหน่อยแอร์ครับอย่างที่บอกด้านหลังเป็นออโต้ตรงนี้ด้วยนะครับกดไป เลือกเอานะฮะนี่ สามารถเลือกได้นี่แอร์ช่องแอร์ก็จะออกมาทั้งซ้ายขวาเนี่ยนะฮะก็สะดวกสบายนะครับไฟมีมาให้นะฮะ มีช่อง เสียบเอกสารหนังสือของจุกจิก มีเอาไว้แขวนถุงแกงก็มีนะครับมาให้ทั้งคู่ นะครับซ้ายขวาก็นั่งเอานะครับช่องต่อด้านหลังมีไหม ไม่มีช่องเสียบ USB นะครับแต่มีไอ้นี่ครับมีซ็อกเก็ตให้นะครับอะแดปเตอร์นะครับ12 โวลต์ 120 วัตต์นะครับแล้วก็มีช่องเล็กๆเอาไว้ วางมือถือแล้วกันนะฮะที่สำคัญครับอย่างที่บอกนี่ครับมีช่องสามารถเสียบ ไฟ ปลั๊กไฟบ้านอะแบบไฟบ้านเหมือนตั้งก็หรือเราต้องการแบบเสียบแบบ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต้องทำงานเนี่ยก็สามารถเสียบตรงนี้ได้เลยนะนี่รองรับอยู่ที่100 วัตต์นะฮะสบายมากนะครับอันนี้มีมาให้และถือเป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นไฮไลท์สำคัญของสำหรับเจ้า Toyota Fortuner Commander นั่นคือเรื่องของช่วงล่าง ช่วงล่างคันนี้ได้มีการปรับจูนโดยเฉพาะนะฮะนี่คือ Toyota บอกแต่พี่เอ๋ยังสงสัยว่าการปรับจูนของเขาเนี่ยปรับจูนถึงขั้นเหมือน Legender ไหมซึ่งจริงๆแล้ว Legender เนี่ยน้ำหนักตัวเครื่องหรือตัวรถเนี่ยน่าจะมากกว่าเพราะเครื่อง 2.8 คันนี้แค่ 2.4 นะครับแน่นอนอย่างที่เห็นนะครับเราจะเห็นแล้วเป็นจุดสังเกตได้เลยทั้งคู่หน้าคู่หลังเป็นสปริงนะให้มาเป็นสีแดงนะครับอันนี้ก็เราไม่รู้ว่าเขาเซ็ตค่าสปริงไว้เท่าไหร่นะครับตัวโช้คอัพไม่ได้บอกว่าเป็น monotube ไหมหรือเป็นแบบไหนนะครับแค่บอกว่ามีการปรับจูนอันนี้เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบมาให้อีกทีหนึ่งนะครับแต่แน่นอนเราไม่ได้ลองไงเราไม่ได้ขับไงเราเลยตอบไม่ได้ว่ามันนุ่มนวลแค่ไหนแตกต่างจาก Legender ที่เราเคยขับขนาดไหนนะฮะอันนี้ไว้ยกยอดไว้ครั้งหน้าครับ มาดูด้านท้ายนะครับไฟท้ายเนี่ยเป็นแบบ LED Light Guiding นะครับก็เป็นแบบแนวเส้นนะเป็นเส้น LED สวยงามนะอันนี้แต่เราก็เห็นคุ้นตาไปแล้วล่ะนะครับแน่นอนครับเราบอกแล้วมีกล้องแต่ที่สำคัญครับไม่มีเตะเปิด ในรุ่นนี้ไม่มีต้องไปรุ่นพี่เท่านั้นหรือจ่ายเงินเพิ่มถึงจะมีนะฮะอันนี้มืออย่างเดียวล้วนๆหลบหลบหลบนะฮะก็ต้องกดแล้วเปิดอัตโนมัตินะฮะเป็นยังไงบ้าง นี่ ใช้ได้นะครับแน่นอนครับรถใหม่ขนาดนี้ยังมีถุงอยู่นะเรามาดูนี่คือเป็นเบาะแถวที่3นะครับแล้วก็การพับเบาะแถวที่3ก็ยังเหมือนเดิมคือการพับแล้วก็เกี่ยวแขวนไว้นะฮะนี่คือมีมาให้นะครับแน่นอนวัสดุการตกแต่งก็เหมือนกันนะครับเป็นสีดำแดงนะฮะมาด้ายแดงนะครับเรามาดู รื้อกันดีกว่าว่าข้างล่างข้างนี้เราแกะอะไรได้เราดูอะไรได้ยางอะไหล่อยู่ข้างล่างนะครับตรงนี้ทำอะไรไม่ได้นะฮะทำอะไรได้ไหมไม่ได้เลยนะครับอุปกรณ์ในการที่จะเปิด นะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับกล่องเครื่องมือนะครับไม่ว่าจะแม่แรงยกรถนะครับแล้วก็อุปกรณ์ในการที่จะต้องใช้ยกรถอยู่ด้านนี้นะ จำไว้นะฮะอยู่ทางด้านซ้ายมือทุกท่านนะครับ เดี๋ยวลืมนี่เอามาให้ดูกัน มีอีกหนึ่งอย่างครับที่พี่เอ๋รู้สึกแบบแปลกใจกับเขาคือเราเห็นแล้วข้างหน้าตรงกลางไฟเพดานเนี่ยให้เป็น LED แต่ทำไมไฟท้ายด้านหลัง ยังเป็นหลอดไส้อะนะครับเป็นไฟสีเหลืองอยู่ อันนี้แปลกนะฮะและอีกอย่างที่เราเห็นนะครับมีช่องแอร์ด้านหลัง คนด้านหลังนะครับใครที่นั่งหลังแถวที่3ในตัว Fortuner ประจำก็สบายครับมีแอร์ให้นะยังมาเหมือนเดิมนะครับนี่คือเครื่องยนต์รหัส 2GD นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าและแรงบิดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรเท่านั้นนะครับแต่ถามว่ามันขับเคลื่อนตัวรถคันนี้ไปได้ขนาดไหนตอบเลยไม่รู้นะครับไม่เคยได้ลองขับตัว 2.4 เลยนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับเอาไว้มีโอกาสเรื่องเครื่องยนต์เรื่องกำลังจะตอบสนองได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวเราขอไปลองแล้วกันนะครับครั้งนี้ยกยอดไว้ครั้งหน้านะครับแต่มาโชว์แน่นอนครับเครื่องในตระกูล 2.4 เนี่ยในตัว 2.4G 2.4V และ 2.4V ขับเคลื่อน4ล้อใช้เครื่องแบบเดียวกันรุ่นเดียวกันบล็อกเดียวกันครับ อ่ะเรามาต่อที่ตัว 2.4G นี่คือ Fortuner ตัวเริ่มต้น ถ้าใครสนใจอยากได้รถ Ppv นะครับ Fortuner นี่คือรุ่นแรกที่ราคา 1,351,000 บาท ดูแล้วน่าสนใจไหมราคาน่าสนใจ แน่นอนครับความต่างจากที่เราไปดูตัว Fortuner Commander แล้วนะฮะรุ่นนี้มีอะไร ดูด้านหน้านะฮะดูด้านหน้าทั้งหมดเนี่ยดูแล้วไม่แตกต่างเลยนะครับยกเว้นของดำแต่แน่นอนรถคันนี้ดันเป็นสีดำซะงั้นอาจจะดูแตกต่างไม่เยอะเท่าไหร่นะคิ้วนะครับในตัว Commander เขามาสีดำแต่ ในตัวปกติจะมาเป็นโครเมียมทุกรุ่นเลยนะเป็นโครเมียมนะครับเป็นโครเมียมไล่ลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นสีที่เป็นสีเงินนะครับตัดกับตัวรถนะครับตัดกับสีรถซึ่งแตกต่างจากตัว Commander แต่ Commander เนี่ยมากับตัวรถที่เป็นสีขาวกับสีแดงมันตัดสีดำมันจะเห็นความแตกต่างแต่อันเนี้ยตัวรถโทนดำนะครับมันอาจจะดูแล้วถ้าเป็นสีดำไม่ด้วยกลืนนะฮะแต่แน่นอน ในตัว Commander ไม่มีสีดำนะฮะแล้วดูไฟหน้าไฟหน้ายังเป็นเหมือนกันนะฮะ bi-beam LED นะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหลอดโปรเจคเตอร์เหมือนกัน ไฟ fog lamp นะครับก็เป็น LED นะครับสีขาวเหมือนกันดูแล้วไม่แตกต่างอันนี้ถือว่าดีและที่สำคัญครับในตัวเริ่มต้นรุ่นนี้คำหากล้องไม่มีนะกล้องไม่มีมันไปมีอยู่ในรุ่น Commander ครับอันนี้ต้องทำใจอ่ะมาดูด้านข้างกันต่อครับอย่างที่เห็นครับล้อเหลือแค่18 นิ้วนะครับทุกรุ่นเป็น18 Commander ให้มา20แน่อันนี้ได้ใจนะครับความส่วนต่างแต่ถ้าเราดูแล้วล้านสามเนี่ยเฮ้ยแค่นี้พอไหมถ้าแค่นี้พอก็โอครับเพราะรุ่นอื่นในรุ่นของเขาก็ข้อล้อสอ18 เหมือนกันไล่มาครับกระจกมองข้าง คำ ในรุ่นนี้ไม่มีกล้องอีกแล้วกล้องข้างไม่มีนะครับ โอ้อันนี้น่าเสียดายนะครับไล่ลงมาด้านล่าง เมื่อกี้นี้เราเห็น Commander แล้วเป็นสีดำทั้งหมดแต่รุ่นนี้นะครับเริ่มต้น จะเป็นแบบ two-tone ฮะสีดำอยู่ตรงกลางและด้านข้างเป็นสีเงินนะครับเหมือนกันนะครับอ่ะไปเราไล่ไปดูด้านหลังกันนะครับมีความต่างอะไรบ้างแน่นอนตัวรถในรุ่น G รุ่น V นะครับถ้าหาได้ตัวรถไม่ได้เป็น two-tone นะคันนี้เป็นสีดำเป็นสีพื้นส่วนใหญ่จะเป็นสีพื้นเหมือนกันด้านหลังนะครับ ตัวไฟเหมือนกันนะครับ เป็น LED Light Guiding นะครับเหมือนกันและความต่างครับตรงนี้ครับ คิ้วหลังตกแต่งเป็นสีโครเมียมนะครับเราอาจจะชินตาอันนี้แต่ตัว Commander เป็นสีดำ ไล่ลงมาจับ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 อุ้ยมีกล้องครับมีกล้องให้นะครับแต่กล้องอันนี้จะเป็นกล้องตอนที่ใช้เวลาถอยหลังเท่านั้นนะฮะอันนี้มีมาให้นะครับก็ถือว่าดีเพราะว่ารถสำคัญต้องมีนะครับอ้าวเรามาดูต่อ เซ็นเซอร์หลังมีไหม ไม่มีนะครับสำหรับในรุ่นเริ่มต้นนี้ไม่มีเลยรุ่น V ก็ไม่มีนะครับไอตัวข้างหลังเนี่ย RCTA เนี่ยไม่มีนะครับพี่เอ๋มาดูข้างบนดีกว่าข้างบนแก๊ปหลังไฟเบรกดวงที่3เหมือนกันกับตัว Commander นะครับ shark fin ข้างบนนะเสาวิทยุเหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างงั้นเรามาดูข้างหลังเลยไหมมาดูข้างหลังกันเลยแล้วกันนะครับไหนๆก็อยู่เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ข้างหลัง เปิดเองไม่มีไฟฟ้า โอเคนี่คือส่วนต่างที่คุณจะต้องต่างกันไปนะครับส่วนต่างนะครับสำหรับ 2.4G กับตัว Commander เนี่ยอยู่ที่ 1,504,000 บาทดูแล้วเป็นยังไงบ้างคุ้มไหมเดี๋ยวเราต้องมาตามไปดูเรื่อยๆครับแน่นอนส่วนต่างที่เราเห็นแล้วมือนะครับภายในล่ะภายในเบาะเป็นยังไงบ้างก็เป็น3แถวเหมือนเดิมนะครับการตกแต่งวัสดุเดี๋ยวต้องขอถอดแว่นดู หนังข้างในเนี่ยออกเป็นแบบเทาดำนะมันจะไม่ดำซะทีเดียวนะครับจะแตกต่างแต่เดี๋ยวเราต้องมาดูและไฟที่เราเห็นนะด้านบนเพดานเนี่ยหลอดไฟตรงนี้เนี่ย เหมือนกับ Commander คือเป็นหลอดสีส้มเป็นหลอดธรรมดาเป็นหลอดไฟธรรมดาไม่ได้เป็น LED รวมไปจนถึงตรงกลางเรามองตรงนี้ไปก็เป็นสีเดียวกันกับตัวด้านหลังอันนี้ต่างกันนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรที่ต่างกันอีกแต่ตอนนี้ด้านนอกเราเห็นแล้วความแตกต่างที่ตัวรถทั้งหมดนะฮะที่ผ่านมาได้ล้อ18กล้องรอบคันไม่มี blind spot นี่ไม่ต้องพูดถึงไม่มีมาเหมือนกันนะครับอ่ะเรามาดูด้านในกันต่อครับ มาพามใครชอบแบบโทนแบบ monotone นะ แบบเรียบๆสีเดิมๆอันนี้ตอบโจทย์นะฮะแน่นอนก็อย่างที่บอกครับนี่เดินด้ายออกมาสีเทาๆนะฮะ เบาะไฟฟ้านะมีเบาะไฟฟ้านะแต่ต้องไปดูเบาะข้างก่อนข้างๆไฟฟ้าไหมนะครับเดี๋ยวเราเช็คดูว่าข้างๆไฟฟ้าไหมเข้ามาดูภายในกันบ้างนะครับความแตกต่างจากตัว Commander ไหมไม่ต่างเลยนะเหมือนกันเลยหน้าปัดเหมือนกันนะครับหน้าจอนะครับ8นิ้วเหมือนกันไล่ลงมาแอร์เป็นแบบออโต้ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้แตกต่างแต่การตกแต่งล่ะตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับว่าง่ายๆเหมือนกันเลยนะครับไม่ต้องกลัวข้างในแต่ความแตกต่างอีกอันนึงที่เรามองเห็นชัดนั่นคือการเล่นสีนะครับการเดินด้ายสีแดงการมีหนังสีแดงเข้ามาตัดสลับเนี่ยในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยกับรุ่น V เนี่ยหรือแม้กระทั่งขับ4เนี่ยไม่เหมือนกันนะครับจะเป็นสีโทนเดียวกันหมดนะครับแล้วก็มีการเดินด้ายสีขาวนะอันนี้ก็แล้วแต่และอีกอันนึงจุดต่างที่เราเห็นชัดได้เลยนั่นคือกระจกตัดแสงอัตโนมัติไม่มีครับ นี่มือเอาแล้วกันป๊อกแป๊กเอาป๊อกแป๊กเอานะฮะอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับก็คิดดูว่าเพิ่มเงินไหมส่วนต่างอ่ะมาดูไฟเพดาน ไฟเพดานเป็นไง โอ้ไฟเพดานแตกต่างจากตัว Commander เลยนะครับเนี่ยดูดิไม่ใช่ LED ด้วยนะฮะที่ใส่แว่นตามีให้เหมือนกันอ่ะมาดูโอ้โห นะ ไม่มีไฟ ให้นะครับเลื่อนปกติเลย เนี่ย นะไฟเพดานตรงนี้ไม่มีโอ้เสียดาย นะครับคนขับยิ่งไม่ต้องเลยกระจกก็ไม่มีให้นะฮะอันนี้เห็นเลยชัดเจนหายไปกักไว้นะครับกักไว้ ตรงปุ่ม ไอช่องเสียบ USB ให้มีเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลยอันนี้ก็ไม่แตกต่างนะครับ ที่วางแก้วน้ำมีให้อ๋อพี่เอ๋เกือบลืมนะมีช่องวางแก้วน้ำตรงใต้ช่องแอร์นะครับตรงของฝั่งคนขับมีให้ นะฮะ แต่พี่เอ๋ขอดู คนนั่งคนนั่งก็มีให้นะครับมีให้อันนี้เหมือนกัน Commander ก็มีนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่าข้างหลังแตกต่างจาก Commander เยอะไหมไปดูกันครับ เราเข้ามาดูข้างหลังกันบ้าง ดูแล้วเนี่ย ความรู้สึกแบบตอนเข้ามานั่งนะครับทั้งสองคันระหว่างตัว Commander แล้วก็ตัว 2.4G เนี่ยตัวความนุ่มของเบาะมีความใกล้เคียงกันนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยเหมือนกันนะฮะแต่ลูกเล่นหรือการเดินได้หรือการมีการตกแต่งความหรูเนี่ยอันเนี้ยจะดูแบบ ธรรมดาไปหน่อยนะครับเรียบๆนะฮะแล้วก็มีที่เท้าแขนให้เหมือนกันนะอาจจะมีให้นะครับมีที่เท้าแขนนะฮะก็มีให้แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะครับเหมือนกัน กับตัว Commander ไม่ได้แตกต่างครับมีช่องเสียบซ็อกเก็ตนะฮะ12 โวลต์ให้นะครับด้านล่างก็สามารถที่จะต่อกับโน้ตบุ๊กได้เอาสายไฟมาเสียบได้เลยนะครับรองรับอยู่ที่100 วัตต์นะครับแล้วก็มีช่องเสียบอันนี้เหมือนกันนะครับที่แขวนถุงแกงก็มีให้เหมือนกันนะอันนี้ไม่แตกต่างมีให้ทั้งคู่นะฮะอันนี้คือด้านหลังแล้วก็มาดูด้านบนเพดานไฟที่อยู่ข้างบนก็เหมือนกันนะแต่สีส้ม เนี่ยอันนี้ล้อกันทั้งคันอันนี้ไม่แตกต่างแต่ Commander เนี่ยเป็น LED ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็น LED ไฟสีขาวนะฮะแล้วก็มุมเปิดตรงนี้เหมือนกันหมดแต่แค่วัสดุตรงที่ให้มาตรงนี้ที่แตกต่างแอร์เหมือนกันไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับสามารถกดเร่งลมแอร์ตรงนี้ได้นะภายในก็โอเคนะครับตามสไตล์ความกว้างอะไรเหมือนกันหมดเลยไม่ได้มีอะไรความต่างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่าจะซื้อไม่ซื้อยังไงอ่ะไปครับ เป็นยังไงบ้างครับได้ลองชมเจ้าตัว 2.4 นะฮะ Commander และก็เจ้าตัว 2.4G คันนี้ดูแล้วอย่างที่บอกไหมถ้าดูแล้วมันต้องไปคันนี้ล่ะมันซื้อคันอื่นไม่ได้แล้วและคันนี้เนี่ยตัว 2.4 เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยราคามันอยู่ที่ 1.3 ล้านกว่าบาทและเราเพิ่มไปอีกประมาณ 1.5 ล้านกว่าๆเราจะได้ออปชันที่มันมากขึ้นและคุ้มแน่นอนฝาท้ายไฟฟ้าไม่มีแต่คันนี้มีให้พี่เอ๋เลยมองว่าถ้าจะต้องซื้อแล้วดูแล้วคุ้มค่าก็คันนี้แหละครับคันนี้คือคุ้มค่าที่สุดซึ่ง 2.4V เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,466,000 บาทเพิ่มไปอีก 39,000 ก็ได้ตัวนี้ได้การตกแต่งได้อะไรหลายๆอย่างที่คุ้มนะครับหวังว่าคลิปนี้พี่เอ๋คงจะพาเพื่อนๆได้เจาะรายละเอียดของทั้ง2รุ่นนี้ได้อย่างละเอียดนะครับเดี๋ยวอย่างเดียวคือการลองขับถ้ามีโอกาสที่โตโยต้ามีให้เราลองเราจะไปลองดูวันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะทางโตโยต้ากรุงไทยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำให้เรามารู้จักกับ Toyota Fortuner Commander คันนี้นะครับและยังได้รู้จักเจ้า 2.4G เพิ่มมากขึ้นวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Bangkok Auto Salon ให้กับพี่เอและให้เป็นกำลังใจกับทีมงานของเราทุกคนนะครับไว้คลิปหน้าพี่เอจะมีโอกาสได้ไปเปรียบเทียบอย่างนี้อีกเมื่อไหร่ติดตามกันเดี๋ยวพี่เอจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังครับวันนี้ต้องขออนุญาตไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ